แล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F DROF คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมกลับมา MP อีกเช่นเดิมนะครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเกมนะครับผมขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
ทำยังไงดีอยากจะมี skin สวยๆใส่เหมือนคนอื่นเขาบ้าง แต่ราคามันก็แพงซะเหลือเกินแถมเสี่ยงต่อการโดนโกงอีกซะด้วย
นี่เจ้าหนุ่มถ้าอยากจะมี skin สวยๆและราคาไม่แพงแถมไม่โดนโกงเนี่ยฉันจะแนะนำให้เอง ขอแนะนำ Inblackm ร้านเติมเกม Call of Duty Mobile ที่ให้ส่วนลดสูงถึง 30% ปลอดภัย ราคาถูกรับผิดชอบหลังยอดการเติม เพจหลักผู้ติดตามมากกว่า 550,000 คน เปิดมานานกว่า 11 ปี หมดปัญหาโดนโกง หมดปัญหาเติมแพงต้อง Inblackm ถ้าอยากมี skin สวยๆ เท่ๆ ในราคาสบายกระเป๋า และคลังอาวุธสุดเฟี้ยว อย่ารอช้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วจ้า ไปลุยกันเลย เฮ้ยสำหรับคนที่ไม่กดข้ามนะ บอกได้เลยว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าราคาเนี้ยถูกที่สุดในรอบปี 2566 ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้ว ถูกกว่าเติมเองแบบแทบไม่ต้องคิด ฝากไว้ด้วยนะครับ Inblackm เท่านั้น แล้วครับผมก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ฮะผมจากที่โฆษณาไปเมื่อกี้ <laughs> นะครับผมก็อย่างที่ทุกคนนะครับได้เห็นในชื่อแล้วก็ปกคลิปไปแล้วนั่นเองนะครับเนาะผมจะมาเล่นเจ้าตัวปืนที่มีชื่อว่าคิกซิคิกซิคาปูชิโน่นั่นเองนะครับผมจากเมื่อวานนะครับที่ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับ ปืน AR เข้าใจไหมไอ้หน่องปืน AR ไปนะครับผมก็นั่งหาคลิปคิกซิของตัวเองนะเพิ่งจะเล่นไปไม่นานนี้นะครับแต่ว่าไม่มีไฮไลท์วันนี้ก็เลยจะมาอัดคลิปคลิกซิกเพื่อทำไฮไลท์เอาไว้ตัดคลิปในอนาคต <laughs> นี่คือเหตุผลที่ผมเล่นคลิกซิกในวันนี้ครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็เป็นปืนที่ต้องบอกว่าได้ยอด top 2ไปนะครับผมจากที่ผมนั่งคิดค้นนั่งนู่นนี่นั่นอะไรของผมนะครับนั่ง วิเคราะห์ปืนโอ๊ยเดี๋ยวเรียบร้อยตายนะฮะก็ได้เป็น top 2ไปนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิกซิกนะลองมาจาก ER อะไรนะมันชื่ออะไรนะ LK24 นะครับผมซึ่งเป็นอันดับ1นะครับหลายๆคนก็น่าจะเห็นตรงกันกับผมนะว่าไอ้ LK24 เนี่ยมันอันดับ1จริงๆนะครับผมแต่อันดับอื่นๆเนี่ยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะอาจจะชอบกันเลยนะครับผมแต่นี่ไงล่ะเรียบร้อยดูครับ ความโหดของคลิกซิกมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับต่อให้โดน nerf อะไรไปก็แล้วแต่นะครับผม นะฮะทั้งลั่นเร็วนะครับแรงแล้วก็นิ่งอย่างที่ผมพูดเมื่อวานเลยครับใครที่ได้ดูผมดู คลิปผมเมื่อวานนะครับผมก็ลองย้อนคลิปกลับไปดูก็ได้ที่ผมพูดเลยว่าต้องบอกว่าใครที่ยังไม่ดูลองย้อนคลิปกลับไปดูได้แต่ถ้าใครที่ดูแล้วอยากดูคลิปของคลิกซิกก็นี่ฮะคลิปของวันนี้แน่นอน มาดิหน่องอยู่ไหนจ๊ะนี่ดูครับดูครับเราอ้าว ไอหมอนนี่มันขี้หลอยปะโจถังกะละมัง ไม่เป็นไรฮะเรามาแล้วเพื่อเราโคตรตานี้ผมแบบ บอกเลยนะว่า ไร้ประโยชน์สุดๆเราอะโอเคเรียบร้อย ปาดแปรดปาดแปรดนะครับผมโอเคขอดักแถวนี้ก่อนเดี๋ยวมันมีข้างหลังมามันมีข้างหลังมาครับอย่างนี้ก็ต้องปาดแปรดอย่างน้อยทีมเขาก็เหลือแค่4คนนะเอาดิผมก็ตัดอะเอาเอ้ยเอาชิบหายแล้วทีมเราเหลือ4คนแล้ว <laughs> ผมตายแต่ไม่เป็นไรฮะเราเกิดมาใหม่แบบรวดเร็วทันใด นะครับผมที่ผมพูดไปเมื่อวานไม่เกินจริงเลยนะครับเกี่ยวกับปืนต่างๆนะครับผมรวมถึง Krig 6ด้วยนะครับว่ามันดีแบบไหนนะผมไม่เคยพูดแบบเวอร์วังอลังการว่ามันดีขนาดนั้นเลยแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่าผมจะเป็นคนที่ถ้าพูดแล้วมันก็ต้องเป็นประมาณนั้นนะฮะก็อย่าง Krig 6ก็เห็นกันได้ชัดๆเลยว่ามันนิ่งแรงแล้วก็ลั่นเร็วนะครับผมแต่ก็ไม่ได้สุดเท่าไหร่นะครับผมก็พอโอเคอยู่นะครับผม ไปไหนละหึมคือมันจะมีความแอบเล่นยากอยู่นะสำหรับผมคิดว่าอ๋อ กูแตกอีกแล้วโอ้โห FFAR1 ว่ะ FR1 ว่ะ โอเคมันมีความแอบเล่นยากอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่ามือใหม่ก็พอเล่นได้นะครับไม่ได้เล่นยากแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นะฮะโอเค มาดิครับ แต่ก็ถือว่าในรวมๆแล้ว AR ก็เป็นปืนที่เล่นง่ายเลยนะสำหรับ Krig 6นะครับผมแต่ก็ไม่ง่ายเท่ากับ LK นะผมว่า LK เล่นง่ายกว่านะครับผม เพราะว่ามันด้วย damage ที่มันโคตรรุนแรงเลยเฮ้ยเดี๋ยวซ้ายมือมีคนโอ้ยโหไม่ทันโอ้มันยิงโดนหัวผมนี่เองโอ้ทำไมไม่โดนหัวผมนะเมื่อกี้ผมปิดคิวได้แน่โอ้ยเสียดายโดนหัวแม่งเอ๋ย โอเคมาดิน้องเรียบร้อยไปอีกหนึ่งเรียบร้อยไปอีกหนึ่งข้างหลังโอ้ยเอ้ากำลังหันหลังอุ้ยแมนโอวอลแรงจังวะ มันยิงโดนผมเนี่ยเมื่อกี้ไม่หัวด้วยนะ นะฮะแรงมากเลยผมไม่ได้เล่นแมนโอวอลนานแล้วด้วยนะต้องลองเล่นแล้วนะทำไมมันโหดจังวะแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นใช่ไหมล่ะเพื่อนโอเค ข้างหลังมีไหมข้างหลังยืนทำอะไรครับจ้องมองจ้องมองกันตรงนั้นเรียบร้อยไปโดนเพื่อนเรากัดเฮ้ยมีหมามาแต่ว่าเพื่อนเราจะกันมันเรียบร้อยไปแล้ว ดีนะเพื่อนเรายิงหมาทิ้งไม่งั้นเราตายแน่ โอเคข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่งเหรอครับมายืนทำอะไรตรงนั้นละขอยืนเฝ้าเลยละกัน โอเคข้างล่างข้างล่างยังเอ้ยไม่ตายเชย damage ขาโอ้ยสองตัวเลยไม่ตาย ไม่ตายสองตัวเลย what the fuck เอ้ยข้างหน้ามาอีกตัวหนึ่งมาดิครับนี่เหรอ นี่เหรอไอแมววอลเหรอ พี่ไม่กลัวเอ้ยมาจากไหนเนี่ยมาเกิดได้ไงตรงนี้เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวชิบหายแล้วโอ้โหเยอะ เยอะจัด ไม่ไหวบ้าแบบนี้ <laughs> มากันเยอะขนาดนี้เอากูลงมาเลย โอเคเรียบร้อยไปอีกหนึ่งดูครับ ดูครับ ดูครับดูอีกตัวหนึ่งครับผม เรียบร้อยโอ้จะโดนเสาเนี่ยแม่งเอ้ยเกือบแล้วไงดีนะหันออกอ่ะตรงรูทันไม่งั้นโดนเสาทุกกูตายเลยนะ โอเคผมตอนนี้จุดย้ายไปแล้วนะครับผม เราไม่ได้ยึดจุดนะอันดับเลยแย่ๆหน่อยนะต้องขออภัยคือด่านนี้ผมเกลียดจัดเลยปกติผมเป็นคนที่นิสัยเสียอยู่แล้วที่ไม่ค่อยยึดจุดนะคืออันนี้ผมยอมรับถ้าผมจะโดนด่านะครับผมในเรื่องของการไม่ยึดจุดนะครับผมแต่ด่านเนี้ยยิ่งทำให้ผมไม่อยากยึดจุดเข้าไปใหญ่ <laughs> ปกติก็ไม่ยึดอยู่แล้วด่านนี้ยิ่งยากเลยครับในการที่ผมจะยึดเข้าใจไหมนี่ด่านแม่งกูทุตีนมากเลยนะ มาดิ Man-O-War Man-O-War จะวัดเหรอคลิกซิกนะครับคลิกซิกนะครับไอ้น้องโอ้โหอย่ามาเอ้ยอย่าไม่สอนนะ ไม่ทันได้ตั้งหลัก กำลังปาระเบิดอยู่เลยไอ้หน่องเอ้ย เนี่ยไอ้จุดเนี้ยไอ้จุดตรงกลางเลยที่ผมเกลียดที่สุดเลยนะครับผมไม่ชอบมากเลยโอ้ยมา โอ้ยขอบคุณเพื่อน โอ้เพื่อนเรารู้งานนะผมช่วยยิงหมาด้วย ไอ้จุดตรงกลางตรงฮอแตกเนี่ยนะที่ผมไม่ชอบอย่างหนักเลยนะผมเพราะว่า มันโดนยิงได้ง่ายมากๆแล้วผมเป็นคนที่ <laughs> ปกติก็ไม่เข้าจุดอยู่แล้วเนอะนะฮะขนาดจุดที่มัน safe safe ผมยังไม่แทบไม่เข้าเลยนะครับ จุดแบบนี้ใครจะไปเข้า <laughs> ผมไม่เข้า เนี่ยฮะ มาดิหน่องนี่อย่างน้อยผมก็เคลียร์จุดอ่ะผมไม่เข้าแต่ผมเคลียร์จุดเพื่อเรานั่งสบายเพื่อเรานั่งสบายผมขอเคลียร์จุดอย่างเอ้ย Man-O-War นี่ผมอยากเล่นแล้วว่ะไฟผมมาว่ะ Man-O-War ว่ะ Man-O-War น่าเล่นจัดเลยว่ะ เดี๋ยวขอเอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจอะไรไปไม่มีอะไรทั้งนั้นผมตกตาก โอ้ย โดนแฟดมาโอ้เรียบร้อยเพื่อนเราจัดไปแล้วเฮ้ยผมอยากเล่น Man-O-War ว่ะผมอยากเล่น Man-O-War ว่ะเฮ้ยไอ้นั่นมันทำให้ไฟผมมีสำหรับ Man-O-War นะมาดินะโอ้ มากันสองทางขนาดนี้ครับ M13 นะครับ M13 เป็นปืนที่ดีเหมือนกันนะแต่ผมยังไม่ให้มันติด top 5นะครับเมื่อวานก็ลงคลิปไปเนาะไม่มี M13 นะครับแต่ถามว่า M13 เล่นไหมเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยดีในระยะไกลเท่าไหร่สู้คลิกซิกยากมากเลยนะผมกล้าพูดนะเพราะว่า M13 มันในระยะไกลไม่ได้นิ่งขนาดนั้นเนาะ คลิกซิกโอ้ยเรียบร้อยเพื่อน M13 ปาดไปได้โอเคไปเก็บของมาบอกว่าของใครกันแน่ M13 เนี่ยน่าจะเป็นของศัตรูป่ะนะแล้วเพื่อนเราไปเก็บมา Man-O-War เหรอครับนี่ล่ะเฮ้ยโหดๆหน่อยเด้ทำให้เราแบบอยากเล่น Man-O-War ได้ป่ะ โอเคจบไปเรียบร้อยนะครับขอบคุณเพื่อนๆในทีมมากๆนะครับที่ช่วยกันยึดจุดโดยที่ผมแม่งเป็น ตัวเสนียดนะ <laughs> ไม่ยอมยึดจุดนะครับผมแต่อย่างน้อยก็ยิงดักให้เพื่อนได้นิดๆหน่อยๆแล้วกันได้ที่3ไปนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะ <laughs> ที่ทำตัวได้แย่ผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็ฆ่าทั้งหมด31ตัวก็ถือว่าเป็นที่หนึ่ง ที่หนึ่งในเกมนี้อ่ะ31ตัวก็เยอะที่สุดอ่ะ <laughs> เพื่อนกูบอกกูยึดตั้ง1นาที14วิอีกแค่4ตัวกูก็ฆ่าเท่ามึงตายกูก็น้อยกว่ามึง <laughs> มึงไม่ยึดเลยไอเวรเนอะโอ้ นะฮะก็จบไปกันแล้วนะครับผมสำหรับ ในส่วนของ Krig 6 นะครับผมก็ของแต่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม Krig 6 ที่ผมเล่นเมื่อสักครู่นี้เนาะใครที่อยากจะลองแต่งตามนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานนะครับก็วันนี้ก็มีของแต่งมาให้ดูเหมือนเดิมนะครับก็ เมื่อสักครู่นี้นะฮะผมเห็นคนเล่น Man-O-War แล้วมันน่าเล่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลองฝึกมาแล้วกันแล้วมาลุ้นกันดูว่าผมจะเอา Man-O-War ไปเล่นใน BR หรือ MP เพราะว่าช่องผมตอนนี้นะครับเล่นทั้ง2โหมดแบบลงสลับกันไปลงสลับกันมาเลยนะครับผมแบบทั้ง BR MP นะครับติดตามช่องผมไว้ได้เลยทั้ง2สายนะครับ BR หรือ MP ก็ได้นะครับช่องของผมเล่นทั้ง2โหมดเลยนะครับใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ